ท่านประโยคาวจรทั้งหลายวันนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานประกรรมฐานแล้วโปรดตั้งใจสดับเรื่องราวของพรมิหารสีต่อไปสำหรับการเจริญประกรรมฐานเพื่อหวังมรรผลหรือว่าเพื่อฌานสมาบัติ หรือว่าเพียงแค่จิตสงบขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอย่าลืมกฎสำคัญในพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงตรัสว่าบุคคลใดที่คล่องในอิธิบัตอิธยิยาอิธิบาตสีหมายความว่าเป็นผู้มีความชำนาญในอิธิบาตสี บุคคลผู้นั้นจะทำอะไรก็ตามจะมีผลสำเร็จทุกอย่างฉะนั้นขอท่านทั้งหลายที่ตั้งใจสร้างความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งความดีที่ท่านทั้งหลายตั้งใจทำกันนั่นก็คือความดีแห่งการหมดทุกข์แต่ด้วว่าท่านทั้งหลาย จงจะลืมความรู้สึกของท่านคือสติสัมปชัญญะและปัญญาก่อนที่จะพูดก่อนที่จะทำอะไรใช้สติเป็นเครื่องลึกใช้สัมปชัญญะเป็นเครื่องรู้ตัวใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเสียก่อนทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ม่แต่การสอนพระกรรมฐานเราสอนกันอยู่เป็นปกติฟังกันเป็นปกติแต่ก็ยังมีความรู้สึกอยู่ว่าบางท่านขาดสติสัพปชัญญะอยู่มากและบางรายก็ไร้ทั้งสติสัมสัมปชัญญะและก็ปัญญา อาการที่สนแนวมาจากการพูดคนดีจากการกระทำคนดีบางทีก็ทำให้คนอื่นคลายศรัทธาภระาทะการผิดพลาดในการปฏิบัติในงานย่อมมีเป็นของธรรมดาแต่ถ้าว่าถ้าหากว่าท่านผู้นั้นทำไปเพราะอาศัยไม่มีเจตนาร้ายก็ยังไม่ควรจะติ มีบริการหนึ่งการยติหรือการจะแนะนำการจะเตือนก็จงใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนว่าเราควรจะพูดอย่างไรให้เพื่อนร่วมสำนักกันมีความเข้าใจว่าจริยาอย่างนั้นหรือการกระทำอย่างนั้นมันไม่ดีแล้วก็ควรใช้วาจารประเภทสัมโมนิยกถา เราติแต่ว่าแกมชมหรือว่าชมแต่ว่าแกมติให้คนนั้นรู้สึกว่าการกระทําของเขาเป็นการทําผิดแต่เดว,ว่าอย่าให้ถิงกับสะเทือนใจเกินไปเว้นไว้เดว,ว่าถ้าใช้วาจาอย่างนี้นิสัยคนหยาบย่อมไม่รับฟังไม่รับการปฏิบัตินั่นจริงคนใช้วาจาที่หนัก เพราะว่านิสัยคนหยาบถ้าปลอบก็รู้สึกว่าจะไม่รู้สึกตัวก็ต้องใช้ขู่แต่คอกนี่เป็นเรื่องธรรมดาอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงสตรัสว่าจาริยาของเรามีสองอย่างคือนิครหปะปักไรหะถ้าใครดีเราก็ชมเชยถ้าไม่ดีเราก็ค่มขู่ แต่ว่าเจดียาที่องค์สมเด็จพระบรมครูก่อนที่จยาคมขู่ด้วยการดุนแรงมักจะหาเหตุหาผลแวดล้อมมาพูดให้เข้าใจก่อนถ้าไม่เชื่อองค์สมเด็จพระชินวรก็ใช้ปรับภาชนิยกรรมคือขับออกไปจากสถานที่ดูตัวอย่างถึงพระวักริเป็นตน้น ซึ่งองค์สมเด็จพระทศพลทรงมีพระมหากรุณาธิคุณให้พระพระวกกลินั่งเฉยๆชมเฉยๆอยู่ทั้งสามปีแต่ว่าพระวกกะลิก็เอาความดีอะไรไม่ได้ทีนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงลงโทษโด,ดยปรับพาชนีกรรมคือขับออกจากสำนัก ฉะนั้นพวกเราเราพุทธบริษัทคือวิสุสมณรน,นุบาสุอุบาสิกาทุกคนจงรู้ตัวของตนว่าวาจาที่กล่าวไปก็ดีและการที่เราทำอกไปก็ดีมันดีหรือว่ามันเลวการทำลายจิตใจของมันดาเพื่อนสาธรมิกะด้วยกันให้ท้อแท้จากการบำเพ็ญขุศล นี่ชื่อว่าใจของเราหมองหมดแด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมก็เยาะว่ากันไปทีก็ขาดพรหมวิหารสี่ซึ่งเรากำลังศึกษากันอยู่สำหรับพรหมวิหารสี่นี้เมื่อวันที่แล้วได้พูดมาถึงลักษณะของพรหมวิหาร ได้ตั้งใจไว้ในขั้นพระโสนาบันเราะว่าพระมิหารสีนี้ท่านบอกว่าตั้งทรงฌานคำว่าฌานในพระมิหารสีนี่ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทเพ,พียงทราบไม่ใช่เราจะไปน,นั่งภาวนาว่าเมตตากรุณาโมตตาุเบคาเมตตากรุณาโุตตา,าุเบขา ถ้านั่งภาวนาอย่างนี้แล้วก,กี่แสนชาติพรมหมหันสี่ก็ไม่ทรงฌานสำหรับอารมณ์อารมณ์ที่จะทรงฌานให้เป็นปกตินั่นก็คืออนนาปานุสติกรมมฐานเราจะควบกับพุทธานุสติกรมมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังขานุสติกรมมฐานหรือว่าอุปสมานุสติกรรมฐานก็ได้ตามใจชอบ เวลาที่เราต้องการทรงจิตสงบเมื่อจิตสงบแล้วก็ใช้อารมณ์มาคิดสำหรับพมิหารสีน่นี่จะมีการทรงฌานเพราะอาการคิดคือใคร่ครวนน้อมจิตจากอารมณ์ชั่วมาเป็นอารมณ์ดีอารมณ์ชั่วก็คือความโหดร้ายคิดจะประทุษสร้ายบุคคลอื่น ที่เจะกันแกล้งบับคนอื่นเกลียดชงังฝังจะทำให้เขามีความทุกข์แต่ถ้าว่าสำหรับพรหมิหารสีน่นี่เป็นปัจจัยแสวงหาความสุขทั้งเราและทั้งเขาความจริงเรื่องนี้ผมเรื่องพรหมิหารสีน่นี่ดูมืว่วผมจะพูดมาทักหลายสิบครั้งแล้วแต่ว่ายังมีบางท่านที่ไปองค์ ที่เป็นผู้ไร้ปัญญาไร้สติสัมปัญญะยังใช้ปัญญาและก็สติสัมปัญญะก็ดีปัญญาก็ดีแล้วก็แล้วก็ปราศจากการใร่ครควรพิจารณายังมีอยู่อาการอย่างนี้น่าสงสารองค์สมเด็จพระบรมครู คือพระพุทธเจ้าที่พร่ำสอนพวกเรามากว่าจะได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณองค์สมเด็จพระพิชิตมารต้องบำเพ็ญบารมีทั้งเสียสงไขยแ,แสงแล้วแสงกลับจึงกว่าบารมีจะเต็มเอาความรู้อย่างนี้มาสอนเราแต่ว่าถ้าพวกเราคนใดคนหนึ่ง ไม่คำหนึงถึงความดีที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงสอนก็เป็นการสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องกลับเป็นลงอเวจีมหานรกตั้งต้นกันใหม่ต่อตอนนี้ไปจะกล่าวถึงวิธีการทรงฌานในอันในพระมิหารสี่รู้ว่าจิตของเรามีสองอารมณ์บางอารมณ์มันเป็นอารมณ์ชอบคิด บางคราวบางคราวชอบคิดแต่บางคราวชอบสงบถ้าเวลาที่จิตของเราต้องการความสงบเราก็ยึดอนาปานุสติกรรมฐานเป็นพื้นฐานให้จิตทรงตัวแต่การที่ท่านจะภาวนาคำอบายอย่างไงร,ร่วมด้วยอันนี้ผมไม่ห้าม ว่าคำภาวนาเป็นเครื่องโยงจิตแห้ทรงสมาธิบางท่านไม่ต้องการภาวนาก็ใช้แต่เพียงกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกทั้งสองแบบคือแบบมหาปฏิปฐานสูตรให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่อย่างนี้ตามแบบมหาปฏิปฐานนสูตร ถ้าตามแบบกรรมฐานสี่สิบใช้กำหนดรู้ลมให้ใจสามฐานเวลาหายใจเข้าลมกระทบจมูกรู้กระทบหน้าอกรู้กระทบศูนย์เหนือสะดืรู้สะดือรู้เวลาหายใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมูกหรือว่าริมพิปาก็รู้ เอาจิตจับจูเพียงแค่นี้ประเดี๋ยวเดียวจิตก็ทรงฌานถ้าหาว่าจะภาวนาว่ายังไงด้วยก็ตามใจหรือไม่ภาวนาเลยก็ตามใจทำเพื่อจิตสงบให้จิตเป็นให้จิตทรงตัวทีนี้บางขณนนะจิตต้องการคิดในพรมีหารสี่ต้องใช้อารมณ์คิด คิดหาเหตุหาผลว่าคนละสัตว์ทุกคนในโลกนี้มีเราเป็นต้นไม่ต้องการความทุก์เราต้องการแต่ความสุขเราไม่ต้องการศัตรูเราต้องการความเป็นมิตรเรื่องคิดไม่ต้องไปคิดถึงคนอื่นคิดถึงเรากิริยาเช่นใดด้วยวาจาเช่นใด ที่คนอื่นใดเขาทำกับเราเราไม่ชอบก็จงมีความรู้สึกว่าอาการวาจาและกิริยาเช่นนั้นถ้าเราก็ทำกับคนอื่นคนอื่นก็ไม่ชอบเหมือนกันนี่การศึกษาธรรมะในศาสนาเขาองค์สมเด็จประสง์ทันเขาสอนเขาเขาคิดเขามาหาตัวเอาใจเราเป็นเครื่องวัด เราต้องการความเมตตาปราณีจากคนอื่นชั้นใดบุคคลทั้งหลายก็ต้องการความเมตตาปราณีจากเราเหมือนกันตอนนี้เห็นว่าพอจะมีความเข้าใจฉะนั้นอารมณ์ใจของเราก็คิดว่าเสมอว่าเราจะรักคนและรักสัตว์นอกจากตัวเราเหมือนกับเรารักตัวเรา เราจะสงสารเขาเหมือนกับที่เราต้องการให้คนอื่นเขาสงสารเราเราจะรักเขาเหมือนกับเขารักต้องเราต้องการให้เขารักเราเราจะสงสารเขาคือผู้อื่นทั้งหมดเหมือนกับเขาให้เราต้องการให้เขาสงสารเราเราจะไม่อิจฉาริษยาใครเมื่อบุคคลอื่นได้ใครได้ดี เหมือนก็สมมติว่าถ้าเรามีลาบสการะเรามีความดีถ้าคนอื่นมาแสดงความยินดีด้วยเราก็พอใจฉะนั้นเวลาที่ใครเขาได้ดีแทนที่เราจะอิจฉาดิสยาก็พรอยินดีกับความดีของเขาทำใจให้สมสบายแบบนี้นี่บริการหนึ่งจะมีอะไรก็ตามทีที่มันมีอรมไข่ดข้องใจ เป็นไปตามสภาวะของโลกเช่นความแก่ความป่วยความตายอารมณ์ที่เราชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างนี่การพัดพราเจากของและของชอบใจไม่เกิดขึ้นเปนของประจำโลกถือว่านี่เป็นเรื่องธรรมดา โดยคิดไว้เสมอว่าเราจะเมื่อเกิดมาแล้วต้องมีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้เราจะต้องมีความป่วยไข้เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยไข้ไปได้เราจะต้องมีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความตายไปได้ เราจะต้องพัดพราจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดาไม่สามารถจะรวงพ้นไปได้ทำใจให้มันมีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นธรรมดาเมื่อการอย่างนั้นปรากฏขึ้นอารมณ์เราก็ปกติไม่มีการหวั่นไหวใ,ใดๆทั้งหมดมีอารมณ์เฉยๆไม่กระทบกระทั่งใจ เป็นอันว่าอย่างนี้กเรียกกันว่าออเบขาหรือว่าโลกกรรทำใดๆไม่เกิดขึ้นความมีลาบเกิดขึ้นนล้นลาบสลายตัวไปการได้ยศมายศสลายตัวไปความสุขจากกามารมโลกีวิสัยเกิดขึ้นสุขนั้นสลายไปมีทุกข์มาแทนได้รับคำนินทาได้รับคำสรรเสริญ อาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับเราเราก็มีความเฉยๆเหมือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถือว่าเป็นธรรมดายของชาวโลกเกิดมาอย่างนี้ไม่ต้องเราท่กากทั้งไม่มีใครสามารถจะล่วงพ้นไปได้อย่างนี้ชื่อว่าพรหมหารสี่ของเราครอบทนถ้าเราถูกนินทาว่าร้ายแทนที่เราจะโกรธเรากัลบสงสารคนที่เขาว่าเรา เขานินทาเราเพราะว่านั่นเขาสร้างศัตรูคือสร้างความทุกข์แล้วก็นั่งคอยดูว่าคนเขานินทาว่าร้ายเราเขาจะหาความสุขอะไรไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจิตใจของเราทรงพรมิหารสีอยู่เป็นปกติเขาคิดทำลายเราประเภทไหนอาการอย่างนั้นนั่นแหละมันจะเข้าถึงกับเขาภายในไม่ช้า ที่โบราณทห้งกล่าวว่าการตบมือข้างเดียวไม่ดังเนื้อว,ว่าการถมน้ำลายรถฟ้า,ฟามันก็ลงหน้าตัวเองแทนที่เราจะเกลธยลเรากับสงสารว่าเขาไม่น่าจะทำเขาอย่างนั้นสำหรับอารมณ์จิตที่เป็นฌานในพรมิหารสีก็คือว่ามีอารมณ์อยู่อย่างนี้เป็นปกติ ไม่มีความหวั่นไหวต่ออาการใดๆที่เข้ามากระทบกระาทาังใจแทนที่จะเกลียดแทนที่จะโกรธเราก็ยังมีเมตตาความรักเรามีความกรุณาความสงสารมีจิตอ่อนโยนไม่้าดทสหยาเขาเมื่อเขาพลาดพรั้งเราไม่ซ้ำเติมเฉยถือว่าเป็นกฎของกรรม นี่กัว่าโดยอาการของการทรงพรมิหารสี่ให้เป็นฌานคำว่าฌานนี้ไม่ใช่นั่งหลับตาฌานนั่งหลับตานั้นมันฌานไม่จริงฌานจริงๆนั่นก็คือว่าอารมณ์มันทรงอยู่เป็นปกติหลับตาหรือลืมตาพูดอยู่คุยอยู่ทำงานอยู่จิตใจเยียกเย็นมีความสุข ปราตนาเยอะเกื้อคูนบุคคลที่มีความทุกข์ให้มีความสุขนี่ชื่อว่าชายของพม,มิหานสีคืออารมณ์สีบริการนี่ต้องทรงตัวจะทรงตัวด้วยเพราะอะไรเพราะว่าใจของเราทรงอิธิบาทสีคือฉันทะเรามีความพอใจในในพมิหานสี วิริยะอาการอย่างใดที่เขาจะไขดข้องคือความโหดร้ายของใจมันจะมีขึ้นอารมณ์อิจฉาสยามันจะมีขึ้นอย่างนี้เราต้องใช้วิทยะความเพียรเตือนใจว่านั่นมันเป็นความเลวของจิตมันไม่ใช่สถานะที่สร้างความเป็นมิตรสร้างความสุขมันหาความทุกข์มาให้ตน อารมณ์ที่เป็นอกุศลอย่างนี้จะต้องไม่มีสหรับเราเพี้ยนทำลายมันเสียจิตตาอาใจจดจอ่อมีความรู้สึกนึกอยู่เสมอในเรื่องของเมตตากรุณาโมตตาอุเบกขาอย่าไปท่องแบบนี้นะเรื่องของความรักความสงสารความไม่อิจฉาเสียใครใจวางเฉยต่ออารมณ์ทั้งป่งดูตัวอย่างพระพุทธโูป ทำใจของเราให้เหมือนใจพระพุทธรูปพระพุทธรูปท่านยิ้มตลอดเวลาหนาวก็ยิ้มร้อนก็ยิม้มใครเขา,าอะไรไปถวายก็ยิม้มเขาไม่ถวายก็ยิม้มเขาด่าท่านก็ยิม้มเขาชมท่านก็ยิม้มพระพุทธรูปไม่มีจิตวิญญาณแต่ว่าเราที่มีจิตวิญญาณคนทรมารรมการของใจคือวางเฉยเช่นเดียวกับพระพุทธรูป นี่กันว่าถึงว่าอารมณ์การทรงฌานของพรมวิหารสี่ว่าแต่ว่าการทรงฌานเพียงเท่านี้ยังดีไม่พอเพราะอะไรดีไม่ได้ยังไม่ใช่พระอรหันนี่นี่เราก็ต้องทรงให้มันดีไปกว่านั้นที่นี่เมื่อกี้นี้เราพูดเกีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร ต่อแต่นี้ไปเราก็มาสร้างความรักความฝาครั้าความทงการาในตัวเราให้มากทำอารมณ์ก้าวเข้าไปสู่กับความเป็นพระอนาคามีสำหรับพระสกิทาคามีนี่ผมไม่พูดถึงทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ทรงพรหมวิหารสี่ถ้าทรงพรหมวิหารสี่จริงๆนี่ การเป็นพระโสดากกีทาคธรรมีอยู่ในกระเป๋าไม่ต้องมีอะไรมากพระอริยะสองระดับนี้อยู่ในกระเป๋าแน่นอนเป็นอน,นว่าได้กันแน่ไม่มีทางที่จะหลีกพ้นไปได้ถ้าว่าทรงพระมิหารสี่จริงๆนะต้องเป็นพระอริยเจ้าคันนี้ได้จริงๆถ้าทรงไม่จริง มันก็ลงนรกกันเท่านั้นแหละขาดพราะมีหารสีตัวใดตัวหนึ่งโ <c oughs> ดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพราะมีหารสีนี้ถ้าเราช่องตัวใดตัวหนึ่งหรือข้อใดข้อหนึ่งนั่นคือเราลงนรกแน่พรามิหารสีผมได้บอกแล้วว่าไปอาหารเลี้ยงจิตในด้านศีลเลี้ยงสมาธิเลี้ยงปัญญา เป็นอนั้นว่าการเจริญพรมิหารสีนี้เป็นพระดหันง่ายที่สุดทั้งนี้พ่อไหรเพราะว่ามีแต่สภาพเย็นต่อไปเราก็ตั่งมานั่งคิดเมตตาตัวเมตตาใจของเราเมตตาคือรักใจเรากรุณาสงสารใจเรามุตตตาพรอยินดีกับใจของเรา อุมเบกขาวางเฉยกับใจของเราผมพูดแบบนี้นี่นีไม่ดีนักปลชญยเขาจะหา,าผมบ้านะแต่ความจริงผมก็พร้อมแล้วที่รับความเป็นบ้าเพราะอะไรเพราะผมบ้ามานานแล้วผมเป็นคนชอบบ้าแล้วบ้าแบบไหน ปเดียจะคิดจะออกนอกรูนอกทางเพื่อ,อาการอย่างใดที่ชาวโลกเขาต้องการกันถ้าการอย่างนั้นเราไม่ทําอย่างเขาเขาก็หาว่าบาดอย่างคนเขากินเหล้าเราไปนั่งพูดธรรมะเขาก็หาว่าเราบ้าคนเขาคุยธรรมะกันอยู่เราไปกินเหล้าในวงธรรมะเขาก็หาว่าเราบ้า อาการอย่างใดถ้าไม่เหมือนกับสังคมนั้นๆเขาก็หา,าเราบ้าตอนนี้เราก็มาบ้ากันบ้ารักใจตัวเองบ้าสงสารใจตัวเองบ้ายินดีกับใจของตัวเองบ้าวางเฉยกับใจของตัวเองบ้าตรงไหนล่ะแล้วก็มานั่งเมตตาจิตของเราเพราโอนอ การปรารถนาในการมารมปรารถนาในการของคู่ที่ก็ถือว่าการแต่งงานเป็นความสุขนะเราต้องพิจารณาโดยที่คนที่เขาแต่งงานนะ้นมันสุขหรือมันทุกข์ดูคนที่เขาแต่งงานแล้วกี่การงานมันก็ต้องเพิ่มขึ้นก่อนที่เขาจะแต่งการกันเขาเลือกแล้วสวยแล้วดีแล้ววิเศษแล้วแข็งแรงดีแล้ว แต่ว่าแต่และคนทรงสภาพอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ช้าก็แก่ลงไปทุกวันทุกวันแล้วคุยว่านั่นเขานั่งยิ้มกันอยู่ตลอดวันตลอดคืนหรือเปล่าดีไม่ดีก็กนั่งทะเลาะก,กันให้เราฟังถ้าก็มีลกูกมีหลายขึ้นมามันสร้างความสุขหรือว่าสร้างความทุกข์หาความจริงก็แล้วกัน ดูของจริงคือของจริงเขามีให้เราดูว่าคู่วิวาแต่และคูนะ่น่ะเขาสุขแล้วว่าเขาทุกมองหากันเองอยู่คนเดียวทำอะไรได้ตามใจชอบถ้ามีคู่ครองเราจะต้องเอาใจคู่ครองจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างตามใจเราชอบไม่ได้ แล้วคู่ครองทุกคู่เขาเคยทะเลาะกันไหมคู่ครองทุกคู่เคยต้องลำบากยากเย็นเพราะหน้าของคู่ครองมีไหมการมีบุตรมีพัญญานะ่ะมันมีความสุขและความทุกข์มีบทธิดาคือมีลูกหญิงลูกชายเป็นอันว่าอาการทั้งหลายเหล่านี้แปลการของความทุกข์ถ้าไม่รู้จักทุกข์แล้วก็ไปนั่งจ้องมองดูเขา แล้วก็มาตัดสินกำลังใจเราว่าเราจะมาหลงไหลไฟฝันก็กามารมไวยเรื่องอะไรเพราะร่างกายของคนมีสภาพสุกปรกหันเข้าไปจับกายคตานุสติกรรมฐานแล้วก็หันเข้าไปจับอสุปกรรมฐาน <c oughs> ตามที่กล่าวมาแล้วในตอนตอน้นตอนนี้เห็นจะไม่ต้องว่ามาก จงกระทั่งกำลังใจของเราคิดว่าก็คนทุกคนมีร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายเต็มไปด้วยสภาพสกปรกการโยนสองครองคู่เต็มไปได้วยความทุกข์มันหาความสุขไม่ได้เราจะปล่อยใจของเราให้ไปหลงละเริองอยู่ในกามารมณ์เพื่อประโยชน์อะไรถ้าเรารักใจของเราแล้วก็ห้ามใจมันไว้ว่าเสียงนี้มันเป็นทุกข ถ้าเราสงสารใจของเราแล้วก็ห้ามใจมันไว้ว่าจะไปยุ่งกับความทุกข์มันไม่ใช่เหตุแดงแดงของความสุขถ้าเราสามารถห้ามมันได้จิตมันทรงตัวจนงรทั่งไม่มีอารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ยินดีกับจิตของเราที่เรียกมัมโมทตาต่อมาก็ใช้สังขารุปเปขายานคืออุเบขาวางเฉย ยองสั้งอารมณ์ของเรามีความรู้สึกว่าเห็นเพศตรงกันข้ามเราไม่มีความรู้สึกนึกจะรักอยากจะครองคู่แต่จิตเมตตาจิต,ตรงสารไม่อยู่ปรารถนาจะเกือกูลเขาให้มีความสุขในฐานะที่ทรงตัวถ้าจิตใจของท่านหลายสามารถทรงได้อย่างนี้ก็เชื่อว่าเข้าไปห้าสเปอร์เซ็นต ในการที่จะเป็นพระอนาคามีอย่าลืมนะค่อยๆทำไปไม่ง่ายถ้ามันไม่แน่ใจก็ต้องหันไปจับกายกตานุสติกรรมฐานกาสุปกรรมฐานกับสกายทิฏฐิบวกกันถอยหลังไปฟังตอนต้นๆก็แล้วกันพูดไปมันก็มากความเป,เปล่าๆล่าอธิบายมาแล้วอาราบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระปพิบแก้ว เวลานี้เวลาที่จะพูดหมดไปแล้วก็ขอขอยุติว้ตเพียงเท่านี้ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านแต่งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันอยู่ในอธิยาบทที่ท่านต้องการเห็นว่ามันเป็นความสุขจนกว่าจะถึงเวลาอันสงวรสวัสดี